ดาราสาวเดินจับมือแฟนนางเอกดังแห่โยงปมอั้มพก แฟนๆย้อนโพสต์บอกกับเพื่อน กลายเป็นประเด็นร้อนแรงหนักมากแล้วล่ะค่ะสำหรับเรื่องราวความสัมพันธ์ของนางเอกซุปตาอั้ม พัชราภาและไฮโซพกประธานวงหวานใจ ความรักสั่นคลอนหรือเปล่า จนเกิดกระแสลือกันสะพัดว่ารักล่มรับปีใหม่หรือไม่ ซึ่งนอกจากจะไลฟ์ภาพหวานด้วยกันในช่วงปีใหม่ออกมาให้เห็นแล้ว ในคลิปของเอ ศุภชัยผู้จัดการส่วนตัวเพื่อนซี้ที่อั้มนั้นรีบมาร่วมวงรับประทานอาหารกับเพื่อน โดยเจ้าตัวนั้นได้ออกปากเอง รีบบึ่งมาเลย เพราะรู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องเมาเรื่องราวของอั้มแน่นอน เพราะเรื่องของอั้มมันใหญ่มาก หรือการที่เอ ศุภชัยนั้นเปิดเพลงวาดไว้ของโบกี้ไลออน แล้วอั้มนั้นก็ร่วมร้องเพลงด้วยโดยย้ำท่อนที่บอกว่าพี่กระเทยบอกฉันอย่าร้องไห้ อั้มนั้นก็เน้นเสียงเปล่งเนื้อหาไปอีกด้วยว่าพี่กระเทยสอนแล้วแต่ไม่จำ ล่าสุดด้านไฮโซพกนั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังมีการโยงไปถึงเรื่องมือที่สามว่าเจ้าตัวขออยู่คนเดียวกับครอบครัวและสุนัขก่อน ไปกันใหญ่แล้วงงเบอร์สิบ แต่ก็มีเหล่าแฟนๆนั้นย้อนไปดูคอมเมนต์ที่อั้มนั้นได้โพสต์ภาพกับเอ ศุภชัยและเพื่อนๆ ซึ่งสาวอั้มนั้นได้มีการตอบกลับคอมเมนต์เพื่อนคนหนึ่งด้วยว่าจับมือเท่ากับเพื่อนนะคะ ท่องไว้ก่อน และล่าสุดนักข่าวบันเทิงตัวจี๊ดเต๋าทีวีพูนั้นก็ได้ออกมาโพสต์คำใบ้ คำใบ้ข้อความว่า น้องเขากลัวหลงดาราสาวเดินจับมือแฟนหนุ่ม นางเอกดังตาดีเข้าไปถาม คำตอบคือหนูกลัวหลงค่ะ ซึ่งก็ทำเอาหลายคนนั้นโยงไปถึงประเด็นนางเอกซุปตากับหวานใจคงต้องรอทางคู่นั้นออกมาชี้แจงความสัมพันธ์ครั้งนี้ ความจริงจะเป็นอย่างไรกันต่อไป และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ